สวัสดีครับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวครับการแข่งขันรถมินิโฟร์วีลชิงแชมป์โลกคณิตวิเศษกลางปีครับ สนามที่ 2 ครับ ของฤดูกาลที่ 6/2025 ครับ ก็สัปดาห์ที่แล้วครับจบไปแล้วกับสนามที่ 1 ครับมาสัปดาห์นี้เป็นการแข่งขันในสนามที่ 2 นะครับ ก็ระหว่างวันที่ 1-3 กันยายนนี้ครับก็จะเป็นรอบของการ ทำ Fastest Lap ครับใน 3 วันนี้ครับ ก็เรียกว่าเป็นรอบคัดเลือกนะครับคัด 9 ทีมที่ดีที่สุดที่จะได้เข้าไปแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนะครับในวันพฤหัสบดีนี้นะครับ ก็ ที่เห็นนี้นะครับก็แชมป์สนามที่แล้วครับ คันที่เราเห็นอยู่นี้ครับก็ First Fire Club 1 นะครับของวงศกรสุตคารครับ วันนี้ก็ วันแรกครับก็ มาทำทดสอบ Fastest Lap เลยนะครับ รถคันนี้ก็ ของวงศกรครับแชมป์สนามที่แล้ว เมื่อเช้านี้วันที่ 1 ครับเป็นทีมแรกเลยครับที่มาทดสอบ Fastest Lap ของเรา ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับ ระหว่างนี้ก็ต้องรอว่าอาจจะมี น่าจะวันพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนก็จะ มีหลายๆทีมก็จะทยอยเข้ามานะครับ มาทดสอบกันเดี๋ยวเราไปดูผลการทดสอบกันเลยนะครับวันนี้มีหมด4ทีมนะครับ แต่คันที่เราเห็นอยู่ครับของ วงศกรสุตคารนะครับทีม First Fire Club นะครับ จะทำความเร็วได้ แค่ไหนครับเรามาดูกันเลยนะครับตารางนี้ครับ ก็เจ้าของสถิติ นะครับ สนามนี้นะครับสนามที่2เนี่ยคือ Bing Bike 6 Hour ครับ ทำไว้เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับคือฤดูกาลที่5ครับวันที่9มิถุนายน 2568 กดเวลาไปที่ 9.08 นะครับ ก็ถือว่าเร็วเลยทีเดียวครับแต่ว่าเนื่องจากว่าสนามที่2อย่างที่บอกครับมันจะมีจัมป์เข้ามานะครับก็จะสร้างปัญหาให้กับแต่ละทีมอย่างแน่นอนครับจะไม่เหมือนกับสนามแรกครับสนามแรกนี่จะไม่มีอุปสรรคเพราะฉะนั้นสนามนี้มีจัมป์เข้ามา ความเร็วของรถแต่ละคันเนี่ยต้อง เรียกว่าต้องปรับเซตกันใหม่เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ First Fire Club 1นะครับก็มา ทีมแรกครับที่มาทดสอบเวลาแล้วก็ผ่านไปด้วยครับ กดเวลามาที่ 10.98 ครับ ก็ยังไม่ทำลายสถิติของ Bing Bike 6 Hour นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ในแต่ละสนามนะครับจะมีการทดสอบ Fastest Lap ทีมที่ทำความเร็วได้ดีที่สุดนะครับอยู่อันดับที่ 1 ก็จะมีเงินรางวัลให้นะครับ ส่วนทีม ถ้าสามารถทำลายสถิติเดิมของ เจ้าของสถิติเก่าได้นะครับ ก็คือ สามารถกดเวลาได้ต่ำกว่า 9.08 นะครับ ก็จะมีเงินรางวัลให้ 100 บาทนะครับ ส่วนถ้าไม่สามารถทำลายสถิติได้ แต่เป็นทีมที่เร็วที่สุดนะครับในสนามนี้ ในช่วงของการทำรอบ Fast Lap นะครับ ก็จะมีเงินรางวัลให้นะครับ ครึ่งหนึ่งอาจจะไม่ถึง 100 บาทนะครับ ก็เฟิร์สไฟก็ขับครับ กดไป 10.98 ครับ ทีมที่ 2 ครับก็ 2 กับ 3 นี่เป็นจากโรงงาน Hot Shot Factory ครับ Hot Shot Speed 9 ทีมเอเชียครับ สนามที่แล้วจบอันดับที่ 5 นะครับ กดเวลามาเป็น 11.24 ครับ แล้วก็ทีมที่ 3 Hot Shot SRC 23 ครับ กดมา 11.67 ครับ แล้วก็ทีมที่ 4 ครับ First Fire Club 2 ครับ สนามที่แล้วจบที่ 6 ครับ กดเวลามาที่ 12.05 ก็นี่คือเป็นวันแรกครับ มีทั้งหมด 4 ทีมที่ลงมาทำการทดสอบในรุ่น GP2 นะครับ หลังจากนี้ก็จะมีทยอยมาเรื่อยๆครับ ซึ่ง อาจจะนะครับ คาดการณ์ว่าอาจจะไม่ครบ 9 ทีมถ้า มีโอกาสนะครับ เพราะว่าสนามนี้ค่อนข้างจะเป็นสนามเทคนิค แล้วก็ ค่อนข้างปราบเซียนครับ การจะไปแข่งขันในรอบสุดท้ายได้นี่จะต้อง วิ่งครบรอบต้องผ่านจุด วัดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะผ่านเข้ารอบได้ก็ต้อง ลดความเร็วลดลงมานะครับ แต่ถ้า ลด speed ลดลงมามากเกินไปก็อาจจะถูก ทีมอื่นแซงขึ้นมาได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสนามที่น่าดูเลยนะครับ ว่าแต่ละทีมจะมีเทคนิคการแก้เกมกันยังไงนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับวันนี้ครับ 4 ทีมที่มาทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในรุ่นGP1 กันบ้างครับ ก็ที่เห็นอยู่นี่คือ Hot Shot Racing Team Asia ครับ อดีตแชมป์1สมัยครับ แล้วก็สนามที่แล้วครับ คว้าแชมป์มาด้วยนะครับในสนามที่แล้วจบอันดับที่ 1 ครับ ต้องบอกว่าจบอันดับที่ 1 เมื่อสนามที่แล้วมาด้วยครับ แล้วก็วันนี้ครับคงคู่กับ Hot Shot United ครับ มาทดสอบความเร็ว ของรถนะครับ ก็ถือว่าผ่านไปได้ดีครับ อีกหนึ่งทีมโรงงานของ Hot Shot Factory นะครับ Hot Shot Racing Team Asia นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่ารถคันนี้นี่กดเวลามาที่เท่าไหร่นะครับ ก็ดูตารางเลยครับ ก็เป็น Hot Shot Racing Team Asia ครับ ก็ คันนี้นะครับเป็นเจ้าของสถิติเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ ฤดูกาลที่ 5 ครับ กดเวลามาที่ 8.43 ครับ สถิติเมื่อ ฤดูกาลที่แล้วครับ แต่มาวันนี้ครับ กดเวลามาที่ 9.07 นะครับ ก็ถือว่า ยังไม่ได้ทำลายสถิติของตัวเองนะครับ ก็ ทีมงานต้องการแค่ประคองรถนะครับให้สามารถผ่านรอบคัดเลือกเข้าไปได้ ก็เลยประคองมากดเวลาที่ 9.07 ครับ ก็เช่นเดียวกับ Hotshot United ครับ ที่จบอันดับที่ 2 เมื่อสนามที่แล้วนะครับ ก็กดมาที่ 9.23 นะครับ ก็วันนี้หลังจากทดสอบเสร็จแล้วเนี่ยก็ทีมงาน ของ Hotshot Factory ก็บอกพอใจทั้ง 4 ทีมครับ ทั้งในรุ่น GP2 ด้วยนะครับ 2 ทีมที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็เป็น Hotshot Speedline Team Asia แล้วก็ Hotshot SRC 23 นะครับ แล้วก็รวมถึง Hotshot Racing Team Asia แล้วก็ Hotshot United ก็บอกว่าต้องการมากดเวลาไม่ต้องการเร็วมากครับ วันนี้ก็มีการเปลี่ยนถ่านนะครับ ทั้ง 4 คันนี้ไม่ได้ใช้ Gen 8 สีเขียวกับสีฟ้าเลยนะครับ ก็ใช้เป็นถ่านชาร์จธรรมดาครับ ก็เป็น Panasonic สีส้มนะครับ สีเทาส้ม ก็แรงระดับหนึ่งครับ แต่ว่าไม่ได้แรงมากเมื่อเทียบกับ Gen 8 นะครับ ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีครับ ซึ่ง ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ ทั้ง 2 ทีม คาดการณ์กันว่า Hotshot Racing Team Asia แล้วก็ Hotshot United ก็ อาจจะพักรถนะครับ อาจจะไม่ได้ลงมาทดสอบเวลาเพิ่ม เพราะว่า ค่อนข้างที่จะพอใจกับเวลาที่ทำอยู่นะตอนนี้ ซึ่งคิดว่า กดเวลามาที่ 9 กว่าๆเนี่ย น่าจะไม่มีทีม น่าจะติด 1 ใน 9 แน่ๆครับ และซึ่งต้องการที่จะเซฟรถนะครับ เพื่อไม่ให้เสี่ยงไปมากกว่านี้ เพราะว่าสนามค่อนข้างที่จะอันตรายครับ เนินจัมป์ซึ่งเห็นการซ้อมแต่ละคันแล้วนี่กว่าจะผ่านมาได้นี่ จังหวะบินจังหวะลงนี่หวาดเสียวน่าดูเลยนะครับ วันนี้ก็จะมีทีมของ PV Tech House ด้วยนะครับ ในรุ่น GP1 นะครับ ของพวินทรัพย์แสงพลอยครับ มาทดสอบนะครับ ก็ยังไม่ผ่านครับ แรงเกินไปครับ เร็วมากๆครับ เร็วจัดเลยครับ จังหวะ วิ่งได้ไม่เกิน 2 รอบวันนี้ลงมา test อยู่ประมาณ 3-4 รอบอยู่นะครับ ซึ่ง ใน 3-4 รอบเนี่ย มีอยู่รอบหนึ่งที่วิ่งได้ 2 รอบ เหลืออีกรอบสุดท้ายครับ จังหวะจะเข้าโค้งรอบสุดท้ายเนี่ยก็หลุดไปซะก่อนนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ต้องมาดูครับทั้ง PB Tech House แล้วก็ PNP Ultimate วันนี้ก็มาดูฟอร์มคู่แข่งด้วยนะครับ ของพานุพงศ์ครับ PNP Ultimate วันนี้ไม่ได้ทำการทดสอบ แต่มานั่งสเกลเก็บข้อมูลนะว่า จะ จัดการยังไงกับสนามนี้นะครับ ก็อันนี้เราก็เป็นการความเคลื่อนไหวกันก่อนนะครับ ในรอบ Fast Lap ทั้งในรุ่น GP1 แล้วก็ GP2 ครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับ มีความเคลื่อนไหวมีทีมไหนจะมาทดสอบเพิ่มบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ลาไปตรงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ